ที่จริงป่ามาเก็บของเนี่ยไวมากเลย ใช้งานผิดประเภทเนี่ยนะ ใช่ไหม03
จะใช้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ต่อวีซ่าก่อนต่อวีซ่าก่อน ป๋ารายงานตัวหน่อย
ครับ ด่านพ้นครับด่านพ้น
อันนี้ถวายหรือขายครับ
ทำงานต้อง balance กันอย่างนี้ดิ สู้
อ๋อขั้นแรกเลยนะ
พอยัง
ยังเลยไม่มีคนบอก
แก่น้ำไม่เป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแก่ได้เลยนะค
เนี่ยเด็กมาหนองพอก งั้นไปถามไป
ไปดูดิไปไม่ใช่อ่ะ
ะ แก่น้ำไม่เป็นสิริมงคล
เนี่ยมานี่ก่อน
ไม่ใช่
นะคะน้ำในแพ็คแก่ได้เลยค่ะสักขวดสองขวดนะคะ
ไม่ใช่ว่าถามว่าพอหรือยังพี่ไปตัดสินใจเลยว่าแค่นี้พอแล้วให้ออกขบวนเลยจะได้เอาน้ำไปแจกที่อื่น
คือหนองพอกนี่จะเอามาช่วยหกล้อจะมาช่วยหรือ
เขาจะเอาน้ำกลับ
เอาน้ำกลับใช่ไหม หกล้อนี่
แก่น้ำไม่เป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแก่ได้เลยนะคะ
โทรถามดิ
อโศก 07อโศก07กรณีรถบรรทุกน้ำของหนองพอกนะฮะ มาช่วยงานหรือว่าจะมารับน้ำไปที่ หนองพอกครับ
มารับน้ำครับรับน้ำอย่างเดียวสวัสดีจ้า
ถ้ากรณีมารับน้ำเดี๋ยวให้พลทอง01พิจารณาน้ำมากพอแล้วหรือยังถ้ามากพอขออนุญาตตัดออกนอกขบวนก่อนนะครับ
แก่น้ำไม่เป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแก่ได้เลยค่ะแก่ไว้สักขวดสองขวดนะ
ไปดูเลยถ้า ให้ได้แค่ไหน
นี่นะครับติดต่อได้แล้ว
คะ
เพราะว่าถ้าเยอะจัดมัน
ฮัลโหลจ้า
6 ล้อนึกไม่น้อยนะ
เอาไว้ข้างหลังข้างหน้า
ขอสองใบ
ข้างหลังคอยเก็บมีรถข้างหลังคอยเก็บ
ไอ้หนูฝากถือแป๊บนึง
อันไหนที่เราผ่านก็ไปเก็บใครไม่แจกของคนท้องอีกอ่ะ แจกซ้ำซ้อนกันอีกแล้วน่ะ
แก่น้ำไม่เป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแก่ได้เลยนะคะพวงมาลัยกลับไปบูชาได้เลยค่ะ
ขนมแจกไปเลยลูกอ่ะ
จ้ะ
น้ำกลับไปเป็นแพ็คได้นะคะไปเผื่อคนที่บ้านค่ะ
ก็ไปแจกเลย
บอกเอง
ครับ
แต่คนเดียวเด้อ ท้องกี่คน ท้องกี่คน
เขาได้หมด
เป็นแพ็คเลย ท้องสองคนใช่ไหมลูก ท้องสองคนเหรอคะ
พอประมาณก็ออกไปเลยเพราะว่าผมบอก
ได้แล้วได้แล้ว น้ำผึ้งเขาได้แล้ว
เพราะว่าที่อื่นยังไม่ได้ไง
พี่บอกข้างหน้าหน่อยไม่ต้องแจกน้ำผึ้งเป็นคนแจก เซ็ตเนี้ยเป็นคนแจกเองแค่บอก
ไม่ต้องเอามาเดี๋ยวเราให้เอง ค่ะน้ำแจกกลับบ้านขวดสองขวดนะคะ
เอาเนนผมหายไปไหนเนี่ย
แต่น้ำมันเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไม่แพ้แขกได้เลยนะคะสักขวดสองขวดนะคะ แต่น้ำมันเป็นสิริมงคลนะคะแกะได้เลยจ้า พวงมาลัยกลับไปบูชาได้เลยนะคะ
นั่งตรงครับเงยหน้าเงยหน้านั่งตรง ยกเลยยกเลย
แจกน้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไม่ใช้แจกได้เลยนะคะสักขวดสองขวดนะคะ แจกน้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไม่ใช้แจกได้เลยจ้า
ตากล้อง หลบนะครับรีบหลบนะครับรีบหลบเลย
นั่งลงจ้านั่งลงจ้านั่งลง
นั่งลงครับนั่งลง คุณยายนั่งลงครับคุณยายถ่ายรูปนั่งลงครับ คุณพี่นั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงคุณพี่นั่งลงครับคุณพี่ครับถ่ายรูป
ถ่ายรูปนั่งลงจ้าถ่ายรูปนั่งลงจ้า
นั่งลงครับ
นั่งลงจ้านั่งลงจ้า
แจกน้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไม่ใช้แจกได้เลยนะคะ
ยกขึ้นนั่งตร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 ง ตัวตรงตรงครับยังหมอบครับ
จับน้ำครับจับน้ำครับจับน้ำครับจับน้ำไว้จับน้ำไว้ครับ
แล้วยกจับ
จับน้ำยกครับ
ยกครับยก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 
สองแพ็คไม่ต้องยกครับ
ไว้จนกว่าลูกค้าจะครบ
รถเก๋งจะไปไหนรถเก๋งรถเก๋ง
ป๋านัน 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 ป๋าหลุดตำแหน่งเปล่า ป๋ามานี่ ป๋าหลุดตำแหน่งหรือเปล่า
ผมบอกว่า ผมจะมาทำต่อให้เนี่ยเอาไหมเนี่ย
โอ
วันนี้เหรอ
้
ปิดมานานหลาย20 ปีแล้วนะ
ตัดเหล็กขายเลยดีกว่าไหมป๋า ตัดเหล็กขายเลยป๋า
เตรียมจัดน้ำถวายเตรียมจัดน้ำถวาย
ไม่ คนทำเขาที่เราว่ามาก็จริง
ใส่แมสด้วยนะครับใส่แมสด้วยนะครับ
ใส่แมสครับใส่แมสก่อนใส่แมสก่อนครับ ช่วยกันป้องกันโควิดก่อนครับ
ไม่ตลอดครับไปเลยครับไปเลยไปเลย
แน่นอนจริงๆ คนปู่อะ
ไหลเลยพี่ไหลเลยไหลเลย อย่าจอดนะครับอย่าจอดนะครับไหลเลยไหลเลย มามามา
ยังไม่ต้องแจกเดี๋ยวให้ทั้งหลังแจก คนท้องหนึ่งนะครับ
ไหลเลย
ยืนไว้คนท้องหนึ่ง ยืนไว้เพราะ
ค่ะไปเลยไปเลยเดี๋ยวเอาไปให้เอง
ก็ปล่อย เดี๋ยวให้รถตู้เป็นคนแจกตาม step เลย จะได้ไม่ทับซ้อน เมื่อกี้มีทับซ้อน
รถตู้แจก ชุดเดียวเลยนะครับรถตู้อย่างเดียวเลยนะครับ
ด้านหน้าเก็บอย่างเดียว ด้านหน้าจะเก็บไปให้อย่างเดียว ด้านหลังในรถตู้แจก
เงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าคนนั้นเงยหน้าขึ้น
หมาเกะกะ
ยกมือไงหน้าลูกยกมือเงยหน้าเลย ยกมือเงยหน้าเลยครับ ยกมือเงยหน้า
ว่าผมเกะกะมากไหมครับ ไม่เกะกะนะครับนี่
เมื่อคืนไปไหนมาป่ะ
นอนที่ห้องครับ
นอนที่ไหน
อะไรไม่รู้คุณพาผมไปนอน นิสัยอย่างเงี้ย
มาด้วยกันไม่ไปด้วยกันเหรอครับ
นิสัย
ครับผม
พักได้ยัง
ยังครับเดี๋ยวผมตามไปครับ เริ่มง่วงแล้วครับ
อ่ะตาม
ครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับสาธุอนุโมทนาบุญครับ